สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม
มักแนวนี้จ้างคณะนี้มักแนวนี้จ้างคณะนี้เพราะหมอลำแต่คณะบ่คือกันอยู่แล้ว บัดนี้หมอลำตั้งใหม่เนี่ย มันสิเมื่อยกว่าคณะอื่น ถ้าหมอลำตั้งใหม่หรือไม่ทำโซเชียลยิ่งจะเหนื่อยไปหลายเท่าตัวเพราะอย่างเพราะว่า มันจะไม่เกิดการจ้างซ้ำมันจะจ้างครั้งเดียวก็คือจบ จะไม่เกิดการจ้างซ้ำ ลองเบิ่งกันนะลองเบิ่งกันนะพอลองเบิ่งเลยปั๊บบ่ถูกใจปีหน้าเขาก็บ่จ้าง มันก็เลยไปกระจุกอยู่กับหมอลำไม่กี่คณะ สังเกตบ่ คิวงานต่างๆมันเลยไปกระจุกอยู่หมอลำไม่กี่คณะประถมระเบียบใจเกินร้อยสาวน้อยเขาก็มาเบิ่งว่านี่คณะประถมประถมไปอย่างคือคิวงานหลาย ระเบียบไปอย่างคือคิวงานหลาย สาวน้อยคือคิวงานหลาย ใจเกินร้อยทำไมคิวงานเยอะ สาวน้อยกับใจเกินร้อยคือหมอลำที่มีกระแสในโซเชียล ระเบียบกับประถมคือหมอลำที่มันถูกฝังเข้าไปในหัวของคนฟังลำหรือว่าคนอีสานเนี่ยว่า ยิ่งใหญ่อลังการ ลำมีเอกลักษณ์ในทางการลำ งานโชว์งานลำต้องประถมระเบียบอันนี้มันถูกฝังเข้าไปในหัวฝังลึกเข้าไปแล้วแล้วก็คนก็จำได้ ส่วนสาวน้อยกับใจเกินร้อยคือเป็นหมอลำที่มันมีกระแสในยุคใหม่เป็นหมอลำตั้งใหม่ที่มีกระแสขึ้นมาดันเจ้าของขึ้นมาจนมาอยู่ในเป็นหมอลำท็อป5อันนี้ก็คนรู้จักผ่านโซเชียลเนมีฐานแฟนคลับที่มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ฐานพวกนี้เขาจะเอาโตขึ้นในโซเชียล ส่วนปฐมระเบียบคือฐานที่เป็นชาวบ้านที่คนรู้จัก กลุ่มสาวน้อยใจเกินร้อยกับชาวบ้านคือกัน แต่ว่ามันอาจจะคาบเกี่ยวกันระหว่างกลุ่มฐานแฟนคลับที่คนรู้จักประมาณแบบนี้จะบ่คือกัน อันนี้คือหมอลำในบรรดาที่ไม่หันบอกขึ้นนะหมอลำวงใหญ่ได้เปรียบหมอลำตั้งใหม่ครับต้องออกแรงเพิ่มนั่นแหละที่บอกว่าหมอลำตั้งใหม่นี่ต้องออกแรงเยอะ โซเชียลคือต้องมาอันดับหนึ่งเลย ต้องเฮ็ดโซเชียล ถ้าหมอลำตั้งใหม่บ่เฮ็ดโซเชียลน่ะ มันสิหลาดิ มันจะไปอย่างนี้ ไม่มีวันที่จะมันขึ้นอย่างหมอลำตั้งใหม่ถ้าบ่เฮ็ดโซเชียลไม่มีวันที่จะขึ้นอย่างนี้ มีแต่จะอย่างนี้ เพราะกระแสหมู่อื่นมันจะกลบหมด สาวน้อย เพราะอย่างคือวงเก่าเพิ่นวงเก่าปฐมระเบียบเนี่ยถ้าเพิ่นไม่เฮ็ดโซเชียลน่ะมันก็จะค่อยๆกินพื้นที่ค่อยๆขยายขึ้นเรื่อยๆเห็นบ่แต่ว่าสาวน้อยก็ใจเกินร้อยเนี่ยคือมันคุมพื้นที่ไปหมดแล้วเหมือนกับอย่างเหมือนกับเสาสัญญาณโทรศัพท์อะ ใจเกินร้อยกับสาวน้อยอะเหมือนเสาสัญญาณโทรศัพท์อะที่มันตรึงพื้นที่โซเชียลไว้อยู่ไสก็มีสัญญาณตลอดอะสาวน้อยกับใจเกินร้อยอะ มันบาดนี้หมอลำตั้งใหม่บาดนี้หมอลำตั้งใหม่ถ้าบ่เฮ็ดโซเชียลเนี่ย มีแต่ถอย ไม่มีโอกาสที่จะไปข้างหน้าได้ เพราะอย่างเพราะพื้นที่เราแคบลงแคบลงแคบลงเพราะเราไม่ทำโซเชียล ขณะที่วงอื่นทำมันก็จะขยายไปเรื่อยๆวงไหนไม่ทำก็จะหดลงหดลงหดลง วงไหนทำขยายไปเรื่อยเพราะคนติดตามทุกวันกดติดตามกดติดตามทำทุกวันกดติดตามทำทุกวันกดติดตาม ช่องหลักเพจหลัก ช่องสาขา หมอลำเพลิน Official นะมีกี่ช่องอะ ครอบคลุมพื้นที่กี่คนที่ติดตาม กับวงหมอลำตั้งใหม่ที่ไม่ทำอะไรเลย ถ้าเจ้าว่าเฮ็ดเจ้าก็สิลาหลังไปเรื่อยลาไปเรื่อยลาไปเรื่อยสุดท้ายก็ จะหดลงหดมันจะหดลงโดยธรรมชาติเลย ผู้หนึ่งบานออกผู้หนึ่งหดลงแหม ไม่มีทางที่จะไป เฮ็ดไปได้อะแล้วคิวงานก็จะค่อยๆหดลงหดลงหดลงหดหดลงเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าพื้นที่มันแคบลงเด้พื้นที่แคบลงเจ้าภาพมองไม่เห็นแล้วจะสิไปติดตามใส่จะสิเอียงจังใดบ่เห็นแล้ว ขณะที่วงอื่นบานขึ้นบานขึ้นบานขึ้นนี่หดสวนทางกันฉะนั้นแล้วหมอลำต้องทำโซเชียลไม่ทำไม่ได้ คือมันล้อบ่ได้อ่ะเป็นยุคของธุรกิจเนาะธุรกิจผลประกอบการน่ะมันมีการแข่งขัน เจ้าหูบาวา บริษัทที่เขาจำหน่ายอุปกรณ์ พวก อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์หรือว่าอุปกรณ์ที่กับ สร้างบ้านเหมือน โฮมโปรโฮมโปรก็อีกแบบหนึ่งเนาะไทยวัสดุ ดูโฮม กลุ่มพวกนี่เห็นปะ ทุกคนพยายามแข่งขันกันมากในโลกธุรกิจ เซเว่น บิ๊กซีมินิ โลตัสโกเฟส ซีเจมอทุกคนแข่งขันในโลกธุรกิจเพื่ออะไรเพื่อแบ่งเค้กกันไง เค้กมันมีก้อนเดียวอ่ะ เค้กมีก้อนเดียว เค้กมีก้อนเดียวใครจะแบ่งเอาใครจะดึงได้อ่ะเค้กมีก้อนเดียวก็จะดึงได้ใครดึงได้ก็คือดึงได้คิวงานมากที่สุดอ่ะใครไม่ดิ้นใครไม่แสวงหาก็จะไม่มีคิวงานสุดท้ายก็ต้อง ย่อยสลายไปตามกาลเวลาอันนี้คือสิ่งที่หมอลำมันต้อง เฮ็ด วงไหนบ่เฮ็ดก็คือรอม้วนเสืออย่างเดียวเลยโซเชียลเนี่ยต่อไปเนี่ยเพราะว่าอย่างเพราะว่า มันแฮงเด้โซเชียลนี่แรงมาก ธุรกิจทุกวันนี้ใช้โซเชียลหมดเลยในการเข้าถึงกลุ่มคนกลุ่มฐานแฟนคลับมีแต่โซเชียลเท่านั้นเลยถ้าในเชิงธุรกิจผู้จัดล้อมสังกะสีจะเลือกวงเก่าไว้ก่อนเพราะจะไม่ขาดทุนแน่นอนไม่ใช่ค่ะ โมเมน ไม่ใช่วงเก่า วงที่มีกระแสบวกคุณภาพบวกฐานแฟนคลับ บวก การตลาด วงเก่าบ่มีกระแสเขาก็บ่ซื้อเพราะว่าเอาไปเขาขาดทุน เอาสมมติว่าข่อยเขาตั้งมา100 ปีแล้วหมอลำข่อยแหมเขาตั้งมา100 ปีนี่คือวงเก่าได้100 ปีนี่เขาตั้งมา100 ปีเนี่ยอีง่างร้อยฟ้าเขาตั้งมา100 ปีนี่จะบอกว่าวงเก่าบอกว่าวงเก่าเขาตั้งมา100 ปี โซเชียลกับบ่มี โพสต์หยังกับบ่โพสต์ กระแสกับบ่มี เจ้าสิจ้างข่อยไปปิดวิก50 คิวบ่อะถามเจ้า เจ้าจ้างสิจ้างข่อยบ่50 คิวเอาไปปิดวิกยอมไหม ไม่ยอม มีอยู่10 ล้านเบิด10 ล้าน เก่าแก่ใช่ไหมก็ไม่มีกระแสเขาก็ไม่จ้างเอาปิดวิกก็ขาดทุนก็เอาเงินไปละลายทิมอ่ะเอาเงินไปละลายทิ้งอ่ะเจ้าผู้จัดจะสิเอาว่าเอาเขามาลำเก่าแก่ข่อยตั้งมา100 ปีเนี่ยของข่อย100 ปี เยอะที่สุดในวงการหมอลำเออจะเอาข่อยไปลงใน50 คิวจ้างข่อยบอ จริงไหมล่ะ เขาบอกถือว่า <laughs> แม่นบอสันเอา เออ แมนบอแมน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 เขาบอกถือว่าเอาที่จะบอกว่าเขาผู้จัดจ้างหมอลำเก่าแก่ขอบ้ามาแมนค่ะเขาตั้งมา100 ปี กระแสไม่มีโซเชียลไม่มีไม่มีอะไรเลยค่ะ จะสิยอมจ้างข่อย50 คิวไปปิดวิกว่าเอาจะถือมาเงินมา10 ล้านจบกับสิเบิร์ด10 ล้านค่ะ <laughs> เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยใส่เงินหลายในการ จัดงานแต่ละที่เยอะมาก ค่านั่นค่านี่ค่าที่มันอยู่ใต้พรม อยู่ใต้พรมเดียว อยู่บนโต๊ะอยู่ใต้โต๊ะ กว่าจะจัดงานได้ ค่าป้ายตั้งน่ะ450ค่าไปติดอีก ค่าติด100ค่าเก็บอีก100